สวัสดีครับผมแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เจ็บสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อย่าไปทำเยอะเดี๋ยวมันจะขาด
ครับ
อยู่ที่
อยู่ที่ค่ายพีดีครับ
มีใครมาเป็นคู่ปั้งคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีเต็งหนึ่งมีเด็กเพชรเพชรเดชครับ
ก็คือพวกเพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้จะเข้ายี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบหกครับ
เรามวยจะตายแล้วครับ
บูดุดันครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอดินเนื้อทอง
ครับ
เคยเจอกันยัง
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยน้องเข้ามาปะ
ครับ ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเขาครับ
อืม
น้ำหนักครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆก่อนครับ
ก็ต่อยไปตามสไตล์เนาะอืม
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ราบเนินครับ
ราชดำเนินก็คือที่นี่วันนั้นเราเจอกับ
ครับ แกนแก้วครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะมา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
ก็คือเวทนี้เลย
ครับ
เมื่อกี้น้ำหนักเข้าไปสอบแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่จุดเก้าครับ
โอ้ไม่น่ามีปัญหาเลยสบายสบาย
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ดีครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง แล้วว่าเย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะเปิดหัวคู่แรกเลยป่ะ
ก็ขอให้ไต่ออกมาสวยๆครับ
เออแล้ววันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วย
ครับ
อืมคิดว่าชัยชนะนี้กลับไปเป็นของเราได้ไหม
ก็น่าเป็นของเราได้ครับ
เออแต่น้องก็ไฟต์แล้วเพิ่งพลาดมา
ครับ
อืมเราก็ต้องไม่ประมาทว่างั้นเถอะเนาะไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณห้าโลครับ
ห้าโลได้ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็เยอะนะ
หลักร้อยได้แล้วเนาะ
ได้
เราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมกสิทำหน้าที่ผมให้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทู
ครับ
โอเค ขอบคุณมากน้องชายครับผม
ดินเนื้อทองหมดคมหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเด็ดเก้าเก้าครับ
มีใครมาเป็นคู่ปั้งคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพวกพลอยลุงเพชรกรุงไทย
อืมเพื่อพี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ช้าง
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสอง
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณห้าสิบห้ากิโล
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอแพรวๆ
ครับผม
ไม่เคยเจอกันแน่นอน
ครับผม
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์อะไรประจำได้ไหม
ก็มวยบู๊ครับ
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็น่าจะมันนะครับ
อ่า คือว่าเดินแรกกันเลยว่างั้นเถอะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับผม ต่อยไว้ที่นี่นะครับ
ที่แรกเหมือนนี้นะวันนั้นเราเจอกับ
เพชรเดชครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองวันนี้มาต่อยร้อยสิบสี่
ครับผม
ใหญ่ไปไหม
ไม่ครับ
คือสบายสบาย
ก็สบายครับ
อืมเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่สองปอนด์ครับ
อืมแต่ก็ไม่มีปัญหาเหมือนมาวิ่งตอนเช้าร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ครับผม ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้มาพร้อมแจ้งเกิดได้เลย
ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
เกือบสองร้อยกว่าไฟต์ครับ
อ๋อไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็คุมนิดเดียวเองครับ
อืม ประมาณกี่กิโล
ไม่ ประมาณสองสามโลครับ
สองสามโลเองเราต่อยเราคนจังหวัด
คนจังหวัดขอนแก่นครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะเปิดหัวคู่แรกช่องทูด้วย
ครับผม ครับผม
สุดๆแน่นอน
ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมไปไปผมมาก.